ครับสุดแซ่บอีกแล้วครับพี่น้องครับ หมุนวนไปตามฤดูกาลอ้วนรั่วอ้วนรั่วเป็นตาแซ่บครับ หวานผักหวานครับ แกงใส่เห็ดพี่น้อง เห็ดบด กับน้ำยานางเข้มข้นครับพี่น้องครับ อาหารตามฤดูกาลตามธรรมชาติแซ่บอีกแล้วครับพี่น้องครับ กับยายแดงคนงาม คือเก่าพี่น้องครับ
น้ำยานางลงไปแล้วเด้ค่ะ น้ำยานางกับข้าวเบี่ยร์
นี น้ำยานาง
ตามด้วยน้ำปลา
ครับ
ตามด้วยปลาร้า กะเอาประมาณปลาหมอเดือดจังเอาอันนี้ใส่จ้า
ปรุง
เอาผักหวานเอาเห็ดใส่
จ้าโอ้
เฮ็ดง่ายๆ
แม่นตัว จังได้กินเร็ว
อืม
<laughs> นี่พี่น้องครับ
งามงามแน่บ่ทันได้แยงได้แดงนี่
อืม
เห็ดลงให้เห็ดสุกซะก่อนเพราะว่าผักหวานนี่มันแกงดุนบ่ได้
อืม
มันไม่อร่อย
โอ้
ท่านในเบิดตัวนี้เห็ดมันส่วนเหอะตัวนี้ ผักหวานซะมางามค่ะ
โอ้ยโหดแล้ว
ขาดอย่างเดียวพี่น้อง ไข่มดแดงบอกขั้นประท่านไปแง่กับบ่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยไปแง่ก็ได้สัน
บ่บ่เศร้าอยากเดี๋ยว
<laughs>
พอแล้ว
นี่นาทีสำคัญ
เฮ็ดได้ที่แล้วก็เอาผักหวานลง
จ้าจ้า
โอ้ผักหวานแม่ต้มโปรดค่ะพี่น้อง
โอ้ย
สวยงามค่ะขนาดเลย
มีทางยำ ยำขาดมาเนาะท่านประธาน
แล้วแต่เด้อเฒ่าหมอหัน
<laughs> จ้าจ้า
ผักหวานบ่แม่นผักหวานแก่เด้ผักหวานอ่อน
แม่นตัวคนเขียวบ่ดีเนาะ
กินน้ำมันจะเจ้า
จ้าซดน้ำอย่างเดียวก็ได้ท่านประธาน
ดูนะ
โอ้ย
แต่แซ่บบ่จ้าพี่น้องมันน้ำหน่อยแท้เฒ่าเจ้าสิได้สดอยู่บ่
พอดีพอดี พอดีนี่ละเอาเจาะนี่ละ
ใส่อีตูตามลงไปบ่มีผักขาจ้า
ปรุงได้บ่
ปรุงได้บ่ได้ปรุงต่อหยังเด้
โอ้แม่นนี่ดอกคันมันแซ่บเราเลยแล้ว
เพราะว่ามันเป็นแกงผักหวานนะ
จ้าจ้า
โอเคค่ะสุกแล้วค่ะพี่ตะกินอุ้ย
เอ้บึ้มแล้วเป็นยังเฒ่า
ไว้เด็กแบ่งไว้ให้เพื่อนกินหมูกินน้ำ
อ๋ออืมเคแล้วเฒ่าเคแล้ว
แกงผักหวานจ้า เฉียวบอง
มาครับพี่น้องครับ โอ้ยแจ่วบองยายแดง ขายทั่วประเทศไทยครับพี่น้องครับ ขายดีดี
กันนะครับ สดน้ำมันสักเกินอย่าเพิ่งสดตอนมันสิลวกปาก ชิมซะก่อนมันสดได้จังยำ
อืมรสชาติพอดีเลย มั่นใจอีหลีแกงยายแดงนี่พี่น้องครับ สดน้ำมันว่าได้เลย
เข้มจัดหรอวะ
พอดีอีหลีเนี่ย กลมกล่อมพอดีเลยเนี่ย คือกันกับเราเฮ็ดแจ่วล่ะ พอดีเลย ว่านดึกกับสมผักพี่น้องครับโอ้ยคักขนาดเอาแต่แจ่วล้วนๆกับสมผักอย่างเดียวเลย อิ่มเอเล่ธรรมท่าน <laughs> นี่ผักหวานครับ
มื้อวานนี่ FC เพิ่นว่ามันมันขมว่าซั่นแจ่วนะมันบ่ได้ขม ถ้าผู้ใดบ่ชอบข่ามันก็สิออกเป็นรสข่าก็สิว่ามันขมอะนะ
อืม
เพราะว่ายายแดงใส่เครื่องหลาย
อืม
ปลาแดกน่ะบ่ขมแน่นอนจ้า ขมบ่เจ้า บ่ขม
บ่ขมพอดีครับพอดีแซ่บแซ่บแจ่วบองเรา อืม อืม พี่น้องครับอาหารการกินมันก็วนไปตามฤดูกาลเนี่ยแหละพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็จักจั่นบ่เท่า
แม่น
จักจั่นโดนต่อไปต้มมืออย่างได้บาด <laughs> ฟ้าลงฝนใหม่บัดต้มมืออย่างได้บาด
กินไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยตามมีตามเกิดตามอาหารบ้านเฮาหาได้หยังก็กินอันนั้นล่ะจ้ะหอยกุ้งหอยปูปลาไปตาม
จ้า
เวลามันหาได้ล่ะเนาะ เปิดปุ๊บ
ครับอยู่ดีแม่งเด้อพี่น้องเด้อ โชคมาร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคน
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีคะ
สวัส่ดีครับ